เบื้องหลัง การจัดฉาก แต่อันนี้ออเดอร์จริงนะคะ ไม่มีจัดฉากนะคะอุ้ย นี่ดูใกล้ๆกับหัวหน่อย อันนี้ออเดอร์จริงหมดนะคะ นี่
คืออันนี้มันเป็นหัวกับท้ายไง เออหัวท้ายห้าม
เบื้องหลังซ้อนเบื้องหลังค่ะ
ดึงใหม่ไงดึงใหม่งั้นก็ดึงใหม่
อ่ะตาอยู่ตรงนั้นแหละ
เบื้องหลังซ้อนเบื้องหลังค่ะ
<laughs> เบื้องหลังค่ะ
นี่ไงนี่ไง
นะคะ
พอดีขนาดช่วงของเขามา
นี่ ของพวกนี้คือ
มากันหรือยัง คนตรงนี้
เราทำเองจริงนะคะ ขายเองจริง เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาอยู่ครอบครัวเดียวกับเรานะคะ เราก็จะสอนให้ได้แบบนี้ทุกคนนะคะ ขายกันให้ได้แบบนี้ปังๆทำเป็นธุรกิจ เราจะไม่ใช่แบบว่าขายวันๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เราจะทำทั้งทีเราต้องทำแล้วรวยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ราศีต้องจับแบบนี้นะคะ
ราศีต้องจับนะคะขายเราต้องรวยนะคะขายชิดะขายเราต้องรวยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นี่วางนี่เลย
ไม่ต้องกลัวได้ใช้แรงงานแน่นอนมา
หนูยืนใกล้ๆกันหน่อยไหมอันนี้เหมือนสายสิญจน์แบบ งานวัดอะ หนูจะเอาแบบไหนจะเอายาวจะเอาสั้น
ไม่คือส่วนหนึ่ง